ภาพล่าสุด แคท รัตกาล อดีตนักร้องเสียงหวาน ปัจจุบันจำแทบไม่ได้ เรียกได้ว่ากลายเป็นเรื่องที่ฮือฮาในโลกออนไลน์อยู่ในขณะนี้เลย หลังจากมีภาพของคุณแคท รัตกาล อดีตนักร้องลูกทุ่งชื่อดังค่ายอาสยาม เจ้าของบทเพลงดังก้อนหินสิ้นใจ และไว้อาลัยสายลม ซึ่งหายหน้าหายตาไปจากวงการบันเทิงพักใหญ่ จนกระทั่งในปี 2548 เธอได้ตัดสินใจอำลาวงการไปศึกษาพระธรรมอย่างจริงจัง เรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวที่ทุกคนเห็นแล้วเนี่ยต่างซาบซึ้งหัวใจ วันนี้เราได้นำภาพความเปลี่ยนแปลงของเธอมาให้ได้ชมกัน ว่าแล้วก็ไปชมภาพพร้อมกันเลยค่ะ ซึ่งล่าสุดทางด้านเพจวลีได้เผยแพร่ภาพของคุณแคทนั่นเอง ขณะที่โกนหัวเป็นภิกษุณี อยู่ในกิริยาที่สงบนิ่งน่าศรัทธา เพื่อมุ่งหน้าสู่ทางธรรมอย่างเต็มตัว จนไม่เหลือเค้าของนักร้องลูกทุ่งชื่อดังเลยแม้แต่น้อย โดยก่อนหน้านี้เมื่อปีพ.ศ. 2558 เจ้าตัวได้เคยให้สัมภาษณ์ถึงการออกจากวงการในรายการที่นี่หมอชิดเอาไว้ว่า เพราะจะไปปฏิบัติธรรมก็เลยขอลาทางโลก แล้วก็ครอบครัวด้วย ซึ่งได้สร้างอาสมเอาไว้ในบ้านสวน เพื่อที่จะย้ายไปอยู่ เพื่อปฏิบัติธรรมตลอดชีวิต โดยเริ่มปฏิบัติธรรมมาแล้วประมาณ 10 ปี และจากการฝึกปฏิบัติมาอย่างต่อเนื่อง ก็เริ่มรู้สึกว่าไม่สนุกแล้วก็ไม่อินในการเป็นนักร้อง เพลงที่เคยซึ้งฟังแล้วมันไม่ซึ้งแล้ว แล้วรู้สึกว่าการเป็นดารานักร้องนั้นบาป เพราะว่าทำให้คนดูคนฟังจิตใจไม่สงบ ยิ่งพอศึกษาธรรมะอ่านพระไตรปิฎกอ่านเรื่องนรกสวรรค์แล้วเนี่ยก็ยิ่งกลัว ไม่อยากเวียนว่ายลาจากเกิด แล้วก็อยากถึงขั้นปรินิพพาน จึงถามตัวเองมานานหลายปีเลยว่าอยากมาทางนี้จริงๆหรือเปล่า คำตอบก็คือใช่ เคยพยายามจะทำทั้งสองอย่าง ทั้งทางโลกแล้วก็ทางธรรม แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็ไปต่อไม่ได้ มันไม่ใช่แค่2ชั่วโมงร้องเพลงแล้วเสร็จ แต่ว่ามันต้องประชุมงาน การเดินทางถ่ายแบบ แล้วที่สำคัญความแรงของวงการเนี่ยทำให้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นมากเลย ว่าจะไปทางนี้แน่นอน แล้วก็ดีที่สุดสำหรับตัวเองด้วยนั่นเองล่ะค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆจากทางทีมงานค่ะ